คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ค่ะ ออกมาเปิดข้อมูลกิจกรรมที่สามารถทำได้ในสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกิจกรรมไหนที่สามารถดำเนินการได้ และกิจกรรมไหนที่ควรงดค่ะ สรุปครบจบให้ที่นี่แล้วนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ค่ะ พื้นที่ที่กำหนดไว้เป็นการเฉพาะหรือว่าพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตให้จัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ได้เนี่ย ก็ควรจะให้ผู้ประกอบการผู้จัดงานหรือว่าผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดงานนะคะจัดสถานที่และดำเนินกิจกรรมภายใต้มาตรการการป้องกันและลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดแบบกลุ่มก้อน รวมทั้งสามารถรักษามาตรการความปลอดภัยได้สำหรับองค์กรนะคะ หรือว่า โควิด Free Setting ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้ค่ะ นั่นก็คือกอไก่นะคะ การจัดกิจกรรมในลักษณะของการเล่นน้ำสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย หรือว่าจัดกิจกรรมตามวัฒนธรรมประเพณีอย่างเช่น สรงน้ำพระรดน้ำดำหัว แล้วก็เล่นการเล่นตามประเพณีต่างๆนะคะ การแสดงทางวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น ขบวนแห่ หรือว่าการแสดงดนตรี แล้วก็ต่างๆนานาที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ สามารถกระทำได้ ขอไข่ค่ะ ห้ามจัดกิจกรรมที่มีปาร์ตี้โฟม หรือว่าการจัดกิจกรรมที่มีในลักษณะของการประแป้งอะไรแบบนี้นะคะ คอควายค่ะ ห้ามจัดจำหน่ายในลักษณะของการบริโภคสุรา หรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในบริเวณพื้นที่นะคะงองูค่ะ มีจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าออก แล้วก็ให้มีการลงทะเบียนก่อนเข้าและออกในสถานที่ที่มีพื้นที่จัดกิจกรรมนะคะ จอจานค่ะ ให้มีการควบคุมจำนวนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมไม่ให้แออัดนะคะ ตามขนาดของสถานที่หรือพื้นที่จัดกิจกรรมเกณฑ์เนี่ยไม่น้อยกว่า สี่ ตารางเมตร ต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่ง คนนะคะ วงเล็บสองค่ะ ห้ามการเล่นน้ำเล่นประแป้งปาร์ตี้โฟม หรือกิจกรรมใดๆที่เป็นความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่สาธารณะนะคะ แล้วก็พื้นที่ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้จัดกิจกรรมค่ะและวงเล็บสามนะคะ สำหรับการจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่หมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยสามารถดำเนินการได้ค่ะ โดยให้สปก.ในพื้นที่เนี่ยที่ตั้งของชุมชนนั้นๆนะคะ หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ พิจารณาอนุญาตและต้องมีมาตรการการควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคที่สอดคล้องกับแนวทางแล้วก็มาตรการที่กำหนดในข้อกำหนดนี้ด้วยนะคะ วงเล็บสี่ค่ะ สถานที่หรือว่าการจัดกิจกรรมใดๆที่อาจทำให้เกิดมีการเสี่ยงต่อการระบาดของโรคนะคะให้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยดำเนินมาตรการความปลอดภัยตามหลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดค่ะ ซึ่งเป็นการเฉพาะด้วยนั่นเองนะคะ รู้แบบนี้แล้วเนี่ยเที่ยวสงกรานต์แบบปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดด้วยนะคะ ก็คือกิจกรรมการเล่นต่างๆเนี่ยสามารถทำได้รถหงรถแห่สามารถทำได้ แต่ว่าเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ ประแป้งไม่สามารถที่จะทำได้อะไรแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ เอาเป็นว่าอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็พอค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม